มาหาของกิน Donki ครับ
กิโซบะ แบบห่อไข่ ไอตัวห่อไข่ใช่ป่ะมันจะมีสองแบบเป็นห่อไข่แบบเพียวๆเลย แล้วก็ห่อไข่แล้วก็มีแบบว่าพวกท็อปปิ้งอย่างอื่นที่เป็นทาโกยากิ เป็นปลาทอดอะไรพวกเนี้ย
ห้องนี้เขาทำกันสดๆเลยใช่ไหม
เออทำสดเขามาทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้กินนี้เปล่า
อะไรวะ
นี่ อูนิอูนิ
เออไม่เอาไม่จับไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะมือ
อูนิ มึงดูก่อนไอ้เหี้ย
เออเขาทำสดเห็นแล้ว1 กิโล 1,499
ไอ้เหี้ยหมายความว่ากล่องเนี้ยนะ1,500
เออมันกินไม่กี่คำมาหมดแล้ว
ใช่ไหม ไอ้เหี้ย
รูดไปปุ๊บไอ้เหี้ยรูดทีเดียวหมดเลยเข้าปาก
<laughs> ไปแล้ว1,500
เออ
อุ้ยอันนี้น่ากินนะ ราคาถูก59 บาท นี่ไง59อ๋อนี่ไง
ปลาแซลมอน
59 บาท
นี่ไงอันนี้คืออันนี้เว้ยแมม
เออ
พี่เขาบอกว่า59 บาทตัวเนี้ยคุ้มเพราะว่ามันทำแค่20แพ็คต่อวัน เออทำแค่20แพ็คต่อวันส่วนนี้10แพ็คต่อวัน
สรุปเอาใช่ไหม
เอาดิอร่อยนะ
เอาไหน หยิบเลย
เขาหยิบไปแล้วอ่ะ
หยิบเลยอันไหน
มึงอยากกินแบบไหนอ่ะ
เอาดิ
มึงจะเอาแบบไหน
เอาไอ้ส้มๆเยอะๆอ่ะ
เออ
เออไปได้แล้วอันหนึ่ง
ส้มๆเหมือนกันอันนี้ก่อน
<laughs> เมื่อกี้ไปดูโซนอาหารสดนะฮะมีแต่แบบราคาแบบเป็นไงวะ
เออจะถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงแต่ว่ามันคือแบบว่าของเขาก็สดในคุณภาพของเขาอ่ะเออ
ราคาสูงไปนิดนึง ใช่แต่ผมอยากจะหาราคาที่มันแบบมันซอฟต์ลงกว่านี้ราคาแบบคนทั่วไปอ่ะ
เพราะของกินในนี้มันเยอะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากกิน ที่สุดใน Donki เลย ตู้นี้ครับ นี่ไง ขอบคุณครับเฮ้ยมันได้3 อันเลยว่ะ นัตโตะถั่วเน่าวะทุกคน ครับ นี่เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากลองกินดูนะครับ มันเป็นนัตโตะถั่วเน่าครับเห็นญี่ปุ่นเขาชอบ กินกันนะครับ
ใช่
45 บาท
นัตโตะแล้ว
เนี่ยดูดิ ได้3 อันด้วย
อืม กินหมดเลยเลย
ต้องลองแล้วแหละ ของมึงเลือกเป็น ข้าวหน้าพุงปลาแซลมอน เนาะ อันนี้ของกูนัตโตะใช่ไหม
Yes yes
กูว่ามันต้องหาแบบของกินอะไรเพิ่มสักหน่อยอ่ะ
ใช่ไป
เอาแบบว่าต้มๆร้อนๆไหม
ต้มๆร้อนๆเหรอ เออเดี๋ยวเราไปดูราเมงตรงนู้นแล้วกัน
เออ
เอาไปด้วย
เอาด้วย
เย่
ไหนบอกว่าจะไม่ค่อยกินไง
มันต้องกินอันเนี้ยมาทุกทีมาทีไรนะต้องซื้อกลับบ้านทุกที ไม่อร่อย
ในระหว่างเดินมากำลังจะหาพวกราเมงต้มๆนะฮะโดนวางกับดักอีกแล้วไอ้มันพามามุมโมเดลอีกแล้วครับ นี่ไง
อยากได้ราเมงแค่นี่เจอนี่เลย
โอ้โห
ร้านราเมงในนารุโตะ
นารุโตะ ไอ้นี่ไง
อะไรวะ
ที่กูบอกมึงอ่ะ
อ๋อตัวนี้ไง
เออนี่ไงทุกคน คือผมกำลังยุให้ไอ้เนี่ยต่อไอ้ตัวนี้อยู่นะ มันมีชื่อว่า The O
ใช่
ซื้
อเลยมึงซื้อมาเดี๋ยวกูต่อให้
ข่วย มาจบที่บะหมี่ถ้วย นะ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ39 บาทเอง ซุปอุด้ง ราเมงซัปโปโรครับแล้วก็ ราเมงทงคัตสึเมืองฮากาตะ นี่ กินข้าวขาดไม่ได้ครับ น้ำดื่ม
เย่
สำหรับราคาที่จ่ายไปเมื่อสักครู่ก็คือ318 บาท
แต่ไม่แหก ได้ป่ะ จานของมันพอแล้ว
อย่าเพิ่ง
เชฟมัน
ไม่แข็งขนาดนี้
อ๋อมันต้องล็อกไง
เดี๋ยวเราจะมาลองกินนัตโตะกันนะครับ ถั่วเน่านัตโตะ มันยืดขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยคำเล็กก่อนว่าคำเล็กก่อนว่าเหมือนกู
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
มึงคำเล็กก่อนว่า
กลิ่นมันก็ไม่ได้เหม็นนะ
คำเล็กก่อนดีกว่าไหม
ฮะ
มันต้องเข้าไปก่อนแล้ว
โอ้โหสัตว์
นี่
เจ็ดแค่
มึงใส่โชยุที่เขาให้มาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง รสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะ กลิ่นมันเหมือนกับ
อะไรวะ
เต้าเจี้ยวอ่ะ
อ๋อเต้าเจี้ยว
กลิ่นเหมือนเต้าเจี้ยวเลย แต่ว่า มันจะมีกลิ่นแบบเหมือนกับ คล้ายๆกับเค็มๆนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ
แต่
รสชาติไม่ได้แย่
เออแสดงว่าโอเคอยู่
เออ
เนี่ยแต่ถ้าเผื่อใครรู้สึกว่ามันเหม็นก็ไอ้นี่เลยโชยุ
อร่อย ดูสินะนัตโตะ ใช่ได้ สำหรับใครที่อยากจะลองนะครับซื้อได้ที่ Donki นะครับทุกสาขา ในราคา 45 บาทจะได้ทั้งหมด 3 อัน อ่ะไอ้ลองดู
มึงกินเข้าไปได้ไงเนี่ย
ลองดูลองดู
กลัวนิดเดียวพอนะ
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยมึงโกหกกู
เป็นไง อูมามิ
มีที่อะไรเรียกกิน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 บะหมี่ตามเลยฮะ
ไอ้สัสเด้อ เป็นไง ไอ้เหี้ยเป็นไง
แมวอ่ะ
<laughs>